วันนี้มาสอนทำพับดอกกุหลาบค่ะ สวยไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ กระดาษแก้ว สวยไหมคะอ่าแล้วเราก็มาตัดค่ะ ตัดชิ้นเล็กๆแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เริ่มพับนะคะ เริ่มม้วนค่ะ ง่ายมากค่ะ นี่นะคะ ทำให้มันเป็นกลวยค่ะ อ่า แล้วก็ใส่ดอกกุหลาบลงไปค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ใส่ลวดค่ะ สีทอง บิดขึ้นค่ะ ใส่กระดิ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หรือจะทำเป็นช่อก็ได้นะคะ จัดช่อ สามดอก จัดช่ออย่างนี้นะคะ นี่นะคะ พับเหมือนกันค่ะ เป็นเกลียวๆค่ะ นี่ก็ใส่สามดอก ง่ายมากค่ะ สวยไหมคะนี่สามดอกสิบบาท ใครซื้อดอกเดียวห้าบาทค่ะ สวยไหมคะ ดอกเดียว ง่ายๆสบายๆลองไปทำดูนะคะ มีรายได้ด้วยนะคะ ดอกละห้าบาท สามดอกสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ